สวัสดีครับคุณจิมมี่ครับ
ครับ
คุณจิมมี่ครับภาพที่ผมได้รับมาจากทีมงานของเราเนี่ยนะฮะก็เป็นแผ่นหลังมีรอยสักสวยเลยนะครับแล้วก็มี
ครับ ครับ
รอยแดงเป็นดวงดวงอยู่นะอันนี้คือหลังของคุณจิมมี่ใช่ไหมครับ
ครับ
ภาพแรกเนี่ยดวงมันแดงมากเลย แล้วก็มีดวงเล็กๆกระจายอยู่เต็มหลังอันนี้ก็คือไปหาหมอแล้วหมอบอกว่าเป็นโรคสะเก็ดเงินแน่นอน
ครับ ใช่ครับ
คุณหมอเขาบอกว่ายังไงบ้างครับจะมีการรักษาแบบไหนยังไงแล้วก็มันจะหายไหมยังไงครับ
ไปหาหมอตอนนั้นเขาว่ามันรักษาไม่หายหรอกเขาก็ยาให้มาทาแล้วก็มากินคลินิกผมก็เคยไปนะไปฉีดยาเขาก็จัดยาอะไรให้เนี่ยยาทายากิน ไปเดือนละ2 ครั้งไปฉีดตอนนั้นเข็มละ750
อยู่ได้กี่วัน
15 วันเขาไปฉีดครั้ง
15 วันฉีดทีเพลินเลยถ้ากับเดือนหนึ่งโดน2 ที
ครับไม่เห็นผลเลยครับ
ไม่เห็นผลเลยแต่มาวันนี้นะครับผมกำลังจะเอาภาพอีกภาพหนึ่งของคุณจิมมี่ให้พี่น้องได้ดูนะครับอันนี้เป็นแผ่นหลังของคุณจิมมี่ณวันนี้ถูกต้องไหมครับภาพใหม่ล่าสุด
โทษนะครับพี่ ครับ
ไอ้ที่วงแดงใหญ่ๆเนี่ยนะครับนะปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยมันเป็นวงแดงเล็กลงมาหายไป 70% ได้แล้วใช่ไหมครับและไอ้จุดเล็กๆแดงๆที่ว่ากระจายทั่วหลังอะนะตอนนี้จุดเล็กๆนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
มันก็มีแต่ไม่มากครับ
ไม่เหมือนตอนก่อนที่จะกินเจนิฟูด
ครับครับ
ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยคุณจิมมี่กินไปกี่กล่องกี่กล่อง
ผมซื้อมา4 กล่องครับ4 กล่อง
4 กล่องก็เท่ากับ60 ซอง
ครับ
กินไป60 ซองนะครับจากเป็นปื้นแบบนี้ชัดเจนแบบนี้ตอนนี้คือหายไป 70% นะครับถือว่าเร็วนะครับนะ45 วันกินวันละซองป่ะครับ
กินวันละซองครับแต่ก่อนผมกินวันละ2 ซองครับ
แรกๆกินวันละ2 ซอง
หลังๆมาผมกินแต่ตอนเช้า
อ๋อ
ตอนเย็นผมไม่กิน
คุณจิมมี่ช่วยแนะนำเทคนิคหน่อยครับว่า
ค่ะ บอกคะแนน ฮัลโหลค่ะ
แฟนอยู่ข้างๆนี่แฟนป่ะครับ
ค่ะชื่อเฟซนี่ชื่อหนูค่ะจิมมี่นี่คือแฟน
อ๋อ
แต่
อ๋ออันนั้นแล้ว
ตัวพี่เขาเป็นพี่วาลีศรีรักษา
คุณวารีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าตัวแฟนอ่ะที่เขาเป็นเขาชื่อวาลี
คุณ อ่าฮะ
ชื่อเฟซเนี่ยชื่อของเมีย
อ๋อโอเค
จ้า
ก็ถ้าคือผมได้คุยกับคุณวารีอยู่แต่ว่าผมไปเรียกชื่อคุณจิมมี่ถือว่าเป็นเมียที่น่ารักมากนะครับเพราะว่าดูแลสามีจนเนี่ยนะตอนนี้ดีขึ้นอย่างชัดเจนแล้วนะครับ
จ้า ใช่ ค่ะ ค่ะดีขึ้นมาก
ครับ แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับคุณจิมมี่ครับที่เห็นคุณวารีเนี่ยอาการดีขึ้นอย่างนี้ครับ
ค่ะก็ดีใจค่ะเพราะว่าเขาจะได้ไม่อายเพื่อนเวลากินข้าวเขาไม่ถอดเสื้อไม่อะไรตอนแรกๆมันเป็นที่หัว
ครับ
มันยังไม่เป็นตามตัว
อ๋อ ครับอืม
แล้วทีนี้เขาบอกว่าเป็นเชื้อราใช่ไหมเป็นเชื้อราเขาไปหาหมอ
อ่า
หมอก็ให้ยามากินมาทามาฉีดเขาฉีดให้ไปตั้งหลายครั้ง
ครับ อืม
พอดีขึ้นแล้วตรงหัวดีขึ้นแล้วมันจะขึ้นตามตัวที่
อ่าฮะ
มันจะเป็นวงใหญ่ๆ
ครับ
เวลาเขากินไก่เนี่ยเขาจะคันใช่ไหมแต่ว่าอยู่ในใบเนี่ยเขาบอกว่าให้กินแต่ชนิดใหญ่ๆใช่ไหมเขาไม่ให้กินเนื้อหมูไม่ได้แต่ไก่เขาให้กินได้ใช่ไหม
ครับ
ที่พวกนั้นเนี่ยเขากินได้แต่ว่าไก่เขากินเนี่ยมันจะคัน
ครับตอนนี้คือดีขึ้นอย่างชัดเจนนะถ้าผมดูจากภาพเนี่ยนะครับ
เขาเป็นมาประมาณ4 ปีและประมาณ4จะเข้า5 ปี
นี่ไง นี่ไง4 ปีแห่งความทุกข์ทั้งกายและใจนะครับก็ตอนนี้ก็กำลังจะหายแล้วนะครับ
ซึ่ง ค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณจิมมี่ครับมีอะไรจะฝากไปยังเพื่อนๆที่ดูรายการนี้อยู่นะครับเชิญเลยครับคุณจิมมี่ครับ
ค่ะก็ขอให้คนที่เขาเป็นเหมือนพี่วารีให้เขาสู้ต่อไป
ครับ
พี่เขาก็กินมา4 กล่องแล้วเขาก็ดีขึ้นดีใจกับเขาด้วย
ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เจนิฟู้ดสู้เคียงข้างคุณทุกปัญหาสุขภาพ